นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นดิน เอ่อ เป็นดินปลูกนะคะ เราจะย้ายผักเคลคะน้าใบหยิกของเรามาปลูกในนี้เนาะ ดินที่เราใช้นะคะ ก็เป็นดินถุงทั่วๆไปนะคะ แล้วก็หมักด้วยปุ๋ยหมักของเรา กากมะพร้าว มูลสัตว์นะคะ ตอนนี้เราเหลือต้นเคลอยู่ประมาณเจ็ดต้นอันนี้ก็เป็นต้นเคลที่เราจะย้ายลงปลูกนะคะ ก็ตักมาพร้อมกับดินเลยค่ะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วหลังจากนี้เราก็รดน้ำค่ะ แล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มสัก หนึ่งถึงสอง วันนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นเคลที่เราแยกออกมาปลูกนะคะ เราก็ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปไว้ในที่ร่มแต่ไม่ต้องโดนแดดจัดนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปอัปเดตเคลที่เราปลูกปลูกไว้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเคล ตรงนี้นะคะ เป็นเคลที่เราใช้แขนงปักชำนะคะ แล้วเขาก็ติดรากแล้วนะคะเพื่อนๆ จริงๆเขาจะต้นใหญ่กว่านี้นะคะ อันนี้เขาก็แตกยอดออกมาใหม่ก็เลยกลายเป็นต้นเล็กลงนะคะ อันนี้เคลตรงนี้เป็นเคลที่เราปลูกไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีอายุได้ประมาณสองเดือนกว่าๆแล้วนะคะเพื่อน สองเดือนกว่าๆนะคะ ช่วงนี้หนอนลงนะคะ หนอนลงนี่ค่ะ เห็นตัวเลยค่ะเพื่อน นี่เห็นตัวเลย ขโมย ขโมยค่ะ ขโมยนี่ ขโมยนะคะ ขโมยตัวเป็นๆเลย เคลของเราเนาะต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ ก็เป็นต้นที่ปักชำนะคะ อันนี้เป็นต้นที่เราหักหัวบนของเขามานะคะเพื่อนๆ หักหัวบนของเขามาปักชำนะคะ เขาเอ่อเดินได้ดีมากเลยค่ะ รากเขานะคะ เดินได้ดีมากเลย แล้วก็ตอนนี้นะเขาอยู่ตัวแล้วเนาะ เขาอยู่ตัวแล้ว เขาก็เริ่มแตกใบออกนะคะปุ๋ยที่เราใช้นะคะ ก็เป็นปุ๋ยน้ำหมัก เป็นปุ๋ยหมักกากผลไม้ ปุ๋ย เอ่อ ขี้วัวนะคะ น้ำซาวข้าว หรือ เอ่อ น้ำหมักถั่วเหลือง เนี่ยค่ะ ผักของเรานะคะ ส่วนเคลต้นนี้ปกติเขางามกว่านี้นะคะ เราไม่อยู่ สองวันนะคะ แป๊บเดียวเองค่ะเพื่อนๆ แป๊บเดียวเอง เราไม่อยู่แค่สองวัน แป๊บเดียวเอง พี่หนอนเข้ามากินนะคะ พี่หนอน เรากลับมาเราก็เลยมาจัดการนะคะ โดยการหยิบเขาออกแบบเมื่อกี้เลยค่ะ หยิบและแช่น้ำ เป็นผักที่เราไม่ได้ใส่สารเคมีนะคะ ก็เลยมีพวกหนอนแมลงต่างๆมารบกวนอยู่เรื่อยๆนะคะ บ้านสวนก็ปลูกผักในกระถางนะคะ เคลเป็นราชินีผักใบเขียวนะคะ เอ่อ ซึ่งเราเปิดดูในอินเทอร์เน็ตเนาะ ก็มีได้หลายคลิปนะคะ หรือมีได้หลายข้อความบทความนะคะ เกี่ยวกับคะน้าเคลใบหยิกนะคะ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ และอีกอย่างนะคะ ก็เพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านก็คงจะปลูกเหมือนกันนะคะ กินสดก็ได้นะคะ ปั่นเป็นน้ำก็ได้นะคะ ตอนนี้บ้านสวนก็เริ่มมีเคลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แขนงตรงนี้นะคะ สามารถนำไปปักชำได้เลยนะคะ เคลก็ปักชำได้ค่ะ รดน้ำแล้วเอาไว้ในที่ร่ม หนึ่งถึงสอง วันแล้วรดใหม่นะคะ ไม่ต้องให้แฉะนะคะเพื่อนๆ ถ้าแฉะแล้วเดี๋ยวเขาจะเสียนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตเคลนะคะ คะน้าใบหยิกนะคะ ราชินีผักใบเขียวนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปของบ้านสวนนะคะ ขอบคุณค่ะ